รายงานผลการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ของนางอาริตา สุขเพ็ญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวัง นนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรี ข้อมูลทั่วไป ดิฉันชื่อ นางอาริตา สุขเพ็ญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวัง นนทบุรี วิชาที่สอน วิชาการงานอาชีพหนึ่ง ง สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้น ม หนึ่งทับหนึ่ง ถึง ม หนึ่งทับสิบหก สอง วิชาลูกเสือเนตรนารี ชั้น ม หนึ่ง สาม กิจกรรมชุมนุมระดับชั้น ม หนึ่ง สี่ ระบบดูแล ชั้น ม หนึ่งทับเก้า และเป็นเลขานุการ ลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้น ม หนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่และงานพิเศษ หนึ่ง รับผิดชอบหัวหน้ากลุ่มวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สอง เป็นครูที่ปรึกษาชั้น ม หนึ่งทับเก้า สาม เป็นคณะกรรมการห้องเรียนคุณภาพ สี่ จัดทำแผนงาน ห้า จัดอัตรากำลัง จัดทำตารางสอน หก จัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ เจ็ด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านการจัดการเรียนการสอน วิชาการงานอาชีพหนึ่ง ง สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิชาการงานอาชีพหนึ่งเป็นวิชาเกษตร คุณครูจะสอนตั้งแต่การเตรียมดินสำหรับการปลูกพืช เพราะดินเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกพืช การปลูกและการดูแลรักษาต้นไม้อย่างถูกวิธี การขยายพันธุ์พืช เช่น การขยายพันธุ์โดยเมล็ด การขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศ การขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้านการพัฒนาวิชาชีพ พี แอล ซี ในกลุ่มงานการอาชีพ กลุ่มของเราจะนำเทคนิควิธีการในการจัดการเรียนการสอนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ด้านผลงานกิจกรรมแข่งขันภายนอก ได้รับรางวัลเหรียญทองในการจัดสวนถาดชื้น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศตอบคำถามด้านการประมง งานเกษตรแฟร์ปี หกเจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน นักเรียนได้รับประกาศนียบัตรบัตรและโรงเรียนได้รับโล่และเงินจำนวน สามพัน บาท ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการที่เข้ามาดูการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ